สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันในโจทย์ GenWIT เนาะก็ครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นแฟนคลับเนาะของรายการโชว์อันนี้เลยตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะข้อเคมีเนี่ยครูก็จะพยายามนะคิดแข่งกันกับในรายการโทรทัศน์เลยนะครับ สนุกมากทันบ้างไม่ทันบ้าง หรือบางอันก็ ยากมากครูก็อาจจะทำไม่ทันเหมือนกันเนาะอย่างเช่นข้อพวกฟิสิกส์หรือว่าพวกที่ดูเขาเรียกว่าเป็นมิติสัมพันธ์ต่างๆ ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะ ทีนี้วันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับนะสำหรับข้อของวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่เป็น transesterification นะครับ แล้วก็มีการคำนวณปริมาณสารสัมพันธ์เนาะนะครับข้อนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับในการประยุกต์ระหว่างเคมีอินทรีย์นะครับนะกับปริมาณสารสัมพันธ์ใช่ไหมเราจะได้เห็นว่าเคมีอินทรีย์เนี่ยไม่ได้เป็นท่องจำอย่างเดียวเนาะก็สามารถมาประยุกต์ในบทคำนวณได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่ออกมาทำวันนี้ข้อนี้ปรากฏว่าพอเราพิจารณาในสมการนะครับที่ทางรายการให้มานิดนึงเนี่ยมันมีจุดที่ผิดอยู่ในสมการครับเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาสั้นๆแค่ 3 นาทีตอนนั้นเนี่ยเด็กๆเขา สังเกตจุดผิดกันไหมหรือว่าเอาไปใช้ได้ถูกต้องไหมนะครับนะเราต้องทำความเข้าใจปฏิกิริยาที่เป็น transesterification กันก่อนเนาะ transesterification ถ้าเรารู้จัก esterification แล้วเนี่ยมันคือการเอากรดทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ใช่ไหมเราได้เอสเทอร์กับน้ำออกมานี้คำว่า trans เนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนเป็นการสลับนะครับแสดงว่าเป็นการสลับหมู่ R กันเนาะแต่ทีนี้อันที่เราใช้บ่อยเนี่ยนะครับมักจะใช้กับไตรกลีเซอไรด์คือมีเอสเทอร์3ที่เลยนั่นก็คือในพวกน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์นั่นเองนะครับไตรกลีเซอไรด์นะครับจะมีโครงสร้างเป็นแบบที่โจทย์ให้มาเนี่ยถูกแล้วนะครับ อย่างนี้เนาะแล้วก็ต่อเป็น C H 1ตัวนะครับแล้วก็ O C double bond O แล้วก็ R 2แล้วก็ลงมา C H 2 O C double bond O แล้วก็ R 3อันเนี้ยเราเรียกไตรกลีเซอไรด์ครับ ถูกต้อง เนาะทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าฝั่งที่มี C double bond O เนี่ยจะมาจาก carboxylic acid หรือกรดอินทรีย์ถูกไหมส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยมาจากแอลกอฮอล์ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยที่เป็นไตรออลนะครับเราเรียกมันว่ากลีเซอรอลเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการเปลี่ยนหมู่ R เนี่ยเขาจะสลับฝั่ง OR ของแอลกอฮอล์ออกแล้ว เอา OR ของแอลกอฮอล์อีกตัวหนึ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ ไปแทนที่เนาะซึ่งในทางปฏิบัติเวลาเขาทำไบโอดีเซลเนี่ยแอลกอฮอล์ที่จะเอามาทำปฏิกิริยามักจะเป็นเมทานอลนั่นเองนะครับเนาะคือ CH3OH นะครับซึ่งเรามีพันธะเอสเทอร์ถึง 3 ตำแหน่งเนี่ยก็แปลว่าต้องใช้เมทานอลเนี่ยถึง 3 หมู่นั่นเองไปสลับที่กันเห็นไหมนะครับหมายความว่าเราจะต้องเอา OR ตรงนี้ออกทุกตำแหน่งเลยนะครับ แล้วเอา OR ของเมทานอลเข้าไปเสียบเสียบเสียบแทนเนาะดังนั้นโมเลกุลเดียวใหญ่ๆเนี่ยก็จะแตกออกเป็น 3 โมเลกุลย่อยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นเอสเทอร์ที่ได้จากปฏิกิริยานี้ออกมา หรืออีกนัยหนึ่งก็คือไบโอดีเซลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเราเอา CH3 ไปสลับเนี่ยมันก็จะได้เป็น H3C เนาะนะครับแล้วก็ต้องเป็น OC double bond O R1 นะครับแล้วก็เป็นแบบนี้หมดเลยครับ H3C OC double bond O แล้วก็ R2 นะครับ H3C จากเมทานอลเนาะ OC double bond O แล้วก็ R3 R1 R2 R3 เนี่ยอาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของกรดไขมันนั่นเองเห็นไหมเด็กๆนะครับนะแล้วก็ต้องได้ตัวกลีเซอรอลของเราเนี่ยกลับออกมาครับก็คือ H2COH นะ ลงมาเป็น HCOH นะครับแล้วก็ H2COH แบบนี้ตัวเนี้ยกลีเซอรอล ส่วนตัวนี้คือไบโอดีเซลครับ เห็นไหม นะครับแต่ถ้าเราไปพิจารณาในสมการดูอะ นะเราจะเห็นว่า ตัวไบโอดีเซลที่โจทย์เขียนมาเนี่ยดันมี H2 กับ H3 นะครับนะซึ่งจะไปส่งผลต่อมวลโมเลกุลเวลาที่เด็กคำนวณถ้าเกิด ไม่ได้เรียนปฏิกิริยาที่เป็น transesterification มาก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับใครที่ใช้แค่ปริมาณสารอย่างเดียวก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะมันต่อกันยังไงมันสลับกันยังไงใช่ไหมนะครับหรือตรงกลีเซอรอลที่ได้ออกมาเนี่ยครับเนาะก็กลายเป็นCH อันนี้ถูกแล้วแต่ว่าตรงนี้เป็น CH3 เห็นไหมนะครับคาร์บอนของมันจะแขนเกินกลายเป็นกี่แขนเนี่ย5แขนใช่ไหมคาร์บอน5แขนไม่ได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ถูกอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเอาตัวล่างสุดไปคิดเนี่ยนะก็จะถือว่าเป็นอันที่ถูกแต่ถ้าไปเอา H2 ตรงนี้มาคิดมวลโมเลกุลก็อาจจะผิดก็ได้โอเคไหมนะครับแต่ว่าเด็กก็อาจจะเนาะเป็นเด็กค่ายนะครับก็เรียนมาแล้วก็เลยอาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับนี้ก็มาชี้จุดผิดนิดนึงแล้วก็มาให้นะครับความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับยานี้เนี่ยเผื่อเอาไปออกพวกข้อสอบเนี่ยสอนหรือว่า A level ด้วยก็ถือว่าเป็นบทที่ทดสอบปริมาณสารแล้วก็พวก conversion factor ที่ดีเลยทีเดียวโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมการเป็นงี้เนี่ยก็แปลว่าเราจะต้องหามวลโมเลกุลนะครับขึ้นมาเสียก่อนซึ่งเขาให้มาแล้วเนาะว่าเป็น C5 17 ใช่ไหมนะครับ H104 แล้วก็ O6 นะ C 57 H104 ใช่ไหมแล้วก็ O6 นะครับตรงนี้เราก็ไปหา MW เนี่ยมวลโมเลกุลขึ้นมาจากสูตรโมเลกุลที่เขาให้เลยนะเราได้เป็น884นี่ครับกรัมต่อโมลเนาะโอเคไหม เนี่ยทีนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเนาะ ตัวที่เป็นไบโอดีเซลเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดเราต้องการหา MW ของไบโอดีเซลเนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าเวลาที่มันเกิดเนี่ยนะครับมันเอา OR ตรงนี้ออกไปก็จริงแต่เดี๋ยวมันจะเติม OR กลับเข้ามาใหม่งั้นเราเวลาเราคิดมวลโมเลกุลของตัวเอสเทอร์ที่เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเราตัดเฉพาะก้อนข้างหน้านี้ออกก็พอเนาะแล้วเอาหมู่ R ของแอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปเติมใหม่ซึ่งในโจทย์จริงๆใน A level หรือสอนอาจจะไม่ใช่เมทานอลก็ได้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่จะทำแบบนี้พี่จะเอา884เนี่ย คือทั้งหมดใช่ไหมนะครับลบ CH2 ก็คือ14ใช่ไหม14ลบ CH ก็คือ13นะครับแล้วก็ CH2 อีกตัวหนึ่งเป็น14เนาะเราก็จะเหลือเฉพาะ3ก้อนนี้ถูกปะนะครับซึ่งมันคือส่วนซ้ำ ในแต่ละโมเลกุลตรงนี้ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีต่างว่า R1 R2 R3 ของเราเหมือนกันเท่ากันหมดเลยเนี่ยนะครับพอเราลบออกแล้วเราหาร3เลยครับ โอเคไหมมันก็จะเป็นเฉพาะส่วนอันนี้ก้อนเดียวถูกปะนะครับแล้วค่อยบวก CH3 ก็คือ15เนี่ยกลับเข้าไปตอนหลังเนาะนะครับ เราก็จะได้มวลโมเลกุลตัวนี้ออกมาสวยๆเป็น296กรัมต่อโมลนั่นเองโอเคไหมนะครับนะแต่ว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยก็จะถือว่าเป็น1ต่อ3นะครับเพราะมันได้ออกมา3โมเลกุลอย่างละ1 1 1เนาะถ้า R1 R2 R3 เหมือนกันหมดเลยก็แสดงว่าได้ไบโอดีเซลออกมา3โมลนั่นเองเนาะเด็กๆนะครับนี้มาดูที่คำถามเขากันนะเขาบอกว่า น้ำมันที่ใช้แล้ว1สัปดาห์เนี่ยจะผลิตไบโอดีเซล เติมรถเนี่ยได้กี่ครั้งนะครับโดยที่เราได้น้ำมันใช้แล้วเนี่ยนะวันละ10ลิตรใช่ไหมนะครับนะทั้งหมด7วันแล้วก็ถังน้ำมันของรถเนี่ยนะเป็นถังขนาด30ลิตรนะครับให้ความหนาแน่นมาให้เปอร์เซ็นต์โดย มวลของตัวไตรกลีเซอไรด์ในน้ำมันใช้แล้วเนี่ยมาใช่ไหมนะครับมีสมการให้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยิวของผลิตภัณฑ์เนี่ยคิดเป็น 90% แล้วก็ให้ความหนาแน่นของไบโอดีเซลมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาทำเลยนะครับใครที่เก่งๆก็สามารถตั้งเป็น factor แล้วก็ทีเดียวออกเลยได้เหมือนกันเนาะนะครับเนี่ยพี่สตาร์ทจาก 7 วันแล้วกันเนาะเรามี 7 วันใช่ไหมนะครับแล้ววันละเท่าไหร่วันละ 10 ลิตรนะครับวันละ 10 ลิตรของน้ำมันเนาะพี่ให้เป็น oil แล้วกันนะครับเนาะต่อวันนะต่อ 1 วัน ปุ๊บ เราจะได้แล้วว่านะทั้งหมดเนี่ยเราได้น้ำมันขึ้นมากี่ลิตรนะครับ2ก็คือเราจะแปลงเป็นโมลให้ได้ถูกไหมนะครับเราก็ต้องคิดก่อนครับว่า น้ำหนักมันเป็นเท่าไหร่ทีนี้น่าสนใจตรงที่ 0.92 กรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยก็จะเป็น 0.92 กิโลกรัมต่อลิตรด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเราไม่ต้องไปคูณพันหารพันให้ยุ่งยากนะครับเนาะเราคิดเป็นกิโลกรัมไปเลยเนาะนั่นคือ 0.92 กิโลกรัมของน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับเนาะจะมีปริมาตรเป็น 1 ลิตรนั่นเองถูกไหมนะครับก็ตัดไปอีกนะครับเราก็จะได้ oil มาละนะครับทีนี้ตัวไตรกลีเซอไรด์ของเราเนี่ยนะครับนะคิดเป็น 90% นะโดยมวลก็คือโดยน้ำหนักนะครับของน้ำมันที่ใช้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราคูณไปต่อนะครับนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือ 90 กิโลกรัมของไตรกลีเซอไรด์พี่ย่อเฉยๆว่าเป็นไตรแล้วกันเนาะนะครับ ใน 100 กิโลกรัมของ oil โอเคนะครับเราก็จะได้อะไรละเราจะได้เนื้อมวลนะครับเนี่ยของไตรกลีเซอไรด์ซึ่งสามารถเปลี่ยนไปเป็นโมลได้แล้วทีนี้ถูกปะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถัดมาอีกนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นโมลเนาะนี้มันติดกิโลอยู่ไม่มีปัญหานะครับเนาะเราก็ใช้เลยว่า1โมลของไตรกลีเซอไรด์นะครับเราหามวลโมเลกุลมาละก็คือ884 กรัม ของไตรกลีเซอไรด์ทีนี้หน่วยตัดกันยังไงกรัมของไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็จะตัดกับกรัมของไตรกลีเซอไรด์แล้วทิ้งกิโลเอาไว้นะครับนั่นแปลว่าหน่วยที่เราได้ตอนนี้ก็จะอยู่ในหน่วยที่เป็นกิโลโมลนั่นเองเห็นไหมมันเหลือกิโลกับโมลก็เป็นกิโลโมลก็เท่านั้นเองคาไว้อย่างนั้นครับเนาะถัดมานะครับต้องใช้ปริมาณสารละนะครับตัวนี้1โมลของไตรกลีเซอไรด์จะได้111ก็คือทั้งหมดนี่ครับ3โมลของไบโอดีเซลโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สัดส่วนตรงนี้คูณเข้าไปครับนั่นก็เป็น3โมลของไบโอดีเซลพี่ย่อว่าเป็น ดีเซลเฉยๆแล้วกันเนาะนะครับต่อ1โมล ของไตร อ่ะโอเค นะครับตัดเนาะคราวนี้ได้โมลของไบโอดีเซลมาแล้วนะครับทำไงต่อเปลี่ยนเป็นน้ำหนักต่อนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นคูณด้วยมวลโมเลกุลของมันฮะเอามาแล้วนะครับก็คือ296ใช่ไหมก็เป็น296กรัมนะครับของดีเซลเนาะนะต่อด้วยอะไรจ๊ะ1โมลนะครับของดีเซลนั่นเองโอเคไหม ทีนี้เรื่องนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ยิวด้วยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ 90% ด้วยถูกปะก็เป็น 90 กรัมนะที่ได้จริงแล้วกันนะครับเนาะต่อด้วย100 กรัมนะครับของ ไบโอดีเซลในทางทฤษฎีโอเคไหมนะครับก็จะเป็นน้ำหนักของ ไบโอดีเซลที่ได้จริงออกมาแล้วโอเคไหมแต่พี่เขียนย่อๆไปเนาะนะครับ เนาะทีนี้เหลืออะไรอีกนะครับเหลือเขาถามว่ามันเติมได้กี่รอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องแปลงเป็นลิตรให้ได้นะครับเนาะเหมือนเดิมให้ความหนาแน่นมาแล้วเป็น 0.88 ถูกไหมและหลักการเดียวกัน 0.88 กรัมต่อมิลลิลิตรก็จะเป็น 0.88 กิโลกรัมต่อลิตรด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเราเอาเลยนะครับเราก็บอกว่า1ลิตรของเนี่ยดีเซลของเราเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นไงนะครับก็ต้องเนาะมีน้ำหนักนะครับเป็น 0.88 กิโลกรัมของไบโอดีเซลจริงนะครับเนี่ยจะได้ตัดกันได้เนาะโอเคไหม เพราะฉะนั้นเราตัดตรงนี้กรัมจริงก็ตัดกับกรัมจริงตรงนี้เนาะทีนี้กิโลตรงนี้เป็นไงกิโลตรงนี้ไปตัดกับนู่นกิโลที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเนาะถึงจะหักล้างกันหมดในเรื่องของหน่วยเราก็จะได้เป็นลิตรสุทธินะครับของไบโอดีเซลเนาะที่ได้แล้วเนาะนี้ยังไม่จบทีเขาถามว่ามันเติมได้กี่รอบใช่ปะถังละ30ลิตรใช่ไหมก็ต้องคูณเข้าไปอีกที่จะไม่พอละนะครับก็เป็น1ถังนะครับเป็น30ลิตรของดีเซลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัดอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนาะพอเรากดออกมาถ้าใครกดแค่ตัวลิตรออกมาเนี่ยพี่ขอกดแป๊บหนึ่งเนาะเป็น7คูณ10คูณ 0.92 คูณ 0.9 ใช่ไหมคูณ3คูณ296เนาะแล้วก็คูณ 0.9 อีกรอบหนึ่งนะครับหารด้วยอะไรบ้าง หารด้วย884เนาะแล้วก็หารด้วย 0.88 เนี่ยถ้าเอาแค่ปริมาตรของน้ำมันสุทธิเนี่ยมันจะได้เป็น59นะครับจุด5ลิตรใช่ไหมเนาะเพราะฉะนั้นหาร30ไปมันก็ได้ 1.98 นะครับ ในข้อนี้ก็เลยประมาณเป็น 2 รอบนั่นเองหรือ 2 ถังเนาะนะครับ ซึ่งก็ต่อให้มวลโมเลกุลที่เด็กๆเขาใช้ผิดกันนิดนึงเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ค่าประมาณของจำนวนรอบนี้เปลี่ยนเนาะแต่ว่ามันก็ผิดนิดนึงก็คือผิดเนี่ยมันอาจจะทำให้ คนคิดมันชะงักได้เพราะเวลาก็นะเร่งด่วนมาด้วยแค่ 3 นาทีเองใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะให้แบบโมคงโมคะอะไรไหมใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำประมาณนี้เพียงก็ซ้อมๆกันไว้นะครับ ใครที่จะสอบสวนวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมนะครับเนี่ยก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะถ้าพี่มีเวลาเดี๋ยวคืนวันเสาร์จะมาไลฟ์สดแล้วกันนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะค่อยเจอกันจ้า สวัสดีครับ